ต้องบอกเลยนะครับว่าในกรุงเทพมหานครเนี่ยคนเยอะก็ต้องการความต้องการซื้อก็เยอะด้วย แต่อย่าลืมว่าความต้องการขายก็เยอะด้วยเหมือนกันนะครับผมแม่คงแม่ค้าเขาจะมีกลยุทธ์เขาลองสังเกตได้นะครับแม่ค้าแผงลอยหรือว่ารวมไปถึงบนห้องบนห้างอะไรเงี้ยการตลาดเขาหรือว่าเทคนิคการขายเขาเนี่ยต้องเยี่ยมผมเคยไปตลาดสี่มุมเมืองรู้จักกันไหมครับมีโอกาสไปก็แวะไปอ่ะเขาว่าตรงเนี้ยผลไม้ถูกถูกจริงครับส้มถ้าซื้อเหมาสิบโลสองร้อยบาทตกโลยี่สิบบาทคุณผมซื้อเลยอยากกินน้ำส้มคั้นถามแม่ค้าส้มหวานไหมเนี่ยแม่ค้าบอกโอ้น้องหวานเจี๊ยบหวานกว่านี้ไม่มีอีกแล้วตายแล้วผมไม่ชอบกินส้มหวานผมโอ้ยอย่างนั้นผมซื้อไม่ได้แล้วครับผมชอบทานส้มเปรี้ยวจะเดินออกแม่ค้าเรียกน้องเดี๋ยวก่อนมองซ้ายมองขวาจริงๆส้มพี่มันหวานหวานเปรี้ยวๆมันออกไปทางเปรี้ยวซะมากกว่าซะด้วยซ้ำมาสิอ่าเอากิโลดีละน้องอ่าเรียบร้อยครับโดนตกแม่ค้านั่นกลยุทธ์เทคนิคของเขาเคยไปซื้อเสื้อนานแล้วครับแถวสวนจตุจักรเสื้อยืดแขวนอยู่เลยเดินไปโหเสื้อสวยมากบอกพี่เสื้อตัวเท่าไหร่อ๋อสามร้อยแปดสิบน้องมีไซส์อะไรบ้างพี่มีไซส์ M ไซส์ L โอ้ยงั้นผมไม่เอาครับเขาบอกเฮ้ยน้องเดี๋ยวก่อนใจเย็นนี่ก่อนอย่างน้องเนี่ยนะอย่าบอกใครนะหุ่นอย่างน้องเนี่ยก็ใส่ได้เอาไปซักครั้งหนึ่งแล้วมันจะยืด สมชื่อเสื้อยืดเขาเลยบอกพี่ผมไม่ได้ใส่เองผมจะซื้อให้แฟนผมใส่แฟนผมใส่ไซส์ S ตัวเล็กนิดเดียวเองโอ้อย่างนั้นยิ่งดีเลยซักครั้งแรกมันยืดซักครั้งต่อไปมันจะหด เทคนิคการขาย
ยืนเดี่ยว สแตนด์อัพคอเมดี้